ณอ่างเก็บน้ำ เขาบางพระ
เนี่ยแหละ
เขาลูกที่สูงสูงมีเสาอากาศ เมื่อกี้เราวิ่งขึ้นไปได้ไงวะ
อืม
เขาฉลาก
เราค่อยๆเดินขึ้นไป ถ้าผลักตกลงไป
เราไปหลงทางอยู่บนนั้นมา
เราต้องมายืนบนนี้แล้วก็ถ่ายรูปแบบกลางแขน
เฮ้ย
อ่ะ
นั่น เอาทำจริงเหรอ
เออ
เอาทำดิ
เล่นอะไรกัน
แล้วก็ผลักลงไปเลยนะพี่ พอเขายืนปุ๊บก็ผลักเขาลงไปเลยโอ้ยตูดก็แบบ
เด็กๆใจเย็นน้องอย่าเพิ่งคิดสั้น
ก็เธอบอกให้ยืน
ใจเย็นน้องอย่าเพิ่งคิดสั้น
เอาปะ เดี๋ยวก่อนขอวางของก่อน
แล้วเธอจะถ่ายเห็นได้ยังไงเธอไม่ได้ขึ้นมาอยู่ข้างบน
ฉันจะถ่ายไปอย่างนี้ไง ฉันอยากติดเขาฉลากข้างหลังแต่พี่เพนต้องไปตรงนู้นอะ
ตรงไหน
เธอไม่งั้นเธอก็เดินไปตรงนู้นก่อน มีพี่เพนถ่ายเราหรือว่าถ่ายใคร
ถ่ายด้วยแหละ
แต่ตูดแต่ใหญ่นะ
ก็อย่าถ่ายตูดใหญ่สิ
ไหนเอาตามแผนดิ โอ้ยกางแขนตอนลงไหนลองทำท่าเท่ๆสิ
เบื้องหลังการ
หันหน้ามาทางนี้
เบื้องหลังการถ่ายทำ <laughs> น้องๆ
โอเคปะเหมือนจะตกลงมา
ปวดตด ถ้าปวดตด แล้วเธออยู่ข้างล่างตูดก็ใหญ่สิ
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ดูสูงไงเนี่ยเห็นไหม มันไม่ดูเท่หรอพี่เพนดูดิ
อะไรอ่ะ
ถ้าเธออยู่ข้างล่างฉันก็ตูดใหญ่สิ
เนี่ยมันไม่ดูเท่หรอมันก็ดูเท่นะ
อ๋อ ก็ดูดีนะ อีรูปอีรูปแรกอ่ะ
เออ
อีรูปแรกอ่ะ
อีรูปแรก อันนี้คือรูปแรก
ไม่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 อ๋ออ๋อรูปสุดท้ายรูปสุดท้าย
เนี่ย
เออ พี่ว่าก็ดีนะ
เออดีจะตาย
แต่ว่ากดหัวลงมาหน่อย
อาจจะต้องกด
เอาเอาเอาเมฆเอ้ยไม่ใช่เอาหมวกออก
เอาไม่
เอาเมฆออก
เอาเร็ว ร้อน
เบื้องหลังการถ่ายภาพ
ดูดูมันปิวแบบนี้เราจะไปยังไง เห็นไหม
อ่าใส่ไปก็ได้แหม ใส่ไปก็ได้ เอาเอาเอา
มันปิว
น้องๆฉัน
เห็นไหมว่ามันปิวอ่ะมันต้องยืนทางนี้
บ้าบอ
แต่มันก็ดูดีอยู่
เย้
ร้อน
ร้อนจัง วิ่งไปได้ยังไงบนนั้น
แต่มันก็ดีกว่าใส่หมวก
แถมไม่หลงทางอยู่อีก <gasps>
มาไม้ถ่ายให้ ไม่เอาอ่ะทำไมเธอขึ้นมาฉันจะยืนถือของอ่ะ
เห็นหน้าไหมไม่เห็น
ฉันต้องถอดไม่ได้หรอก ฉันอะ ไม่เข้า
มาอาบแดด อาบป่า มาอาบแดดอาบป่า
สีก็ยังตรง
ซ้อมวิ่งเทรล
ลงไปรอข้างล่างนะ
อ้าวไปกันแล้วเหรอ จะไปแล้วนะ บ๊ายบาย